เอามาอัปเดตในส่วนของข้าวเหนียวกขหกต้นเตี้ยพี่น้องอัปเดตว่าติดตามไปเรื่อยๆนะจนได้เก็บเกี่ยวพอละกราบสวัสดีกับ เอฟ ซี พ่อใหญ่กานต์สู่ผู้สู่คนสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่อยากจะเปลี่ยนพันธุ์ข้าวอ่าซุมื้อนี่ข้าวกขหกต้นฉบับหรือต้นสูงเฮานี่มันล่มง่ายเอากลับมาเปลี่ยนกขหกต้นเตี้ยนี่พี่น้องได้ผลผลิตหลายกว่ากขหกต้นต้นสูงสามเท่าแล้วก็ข้าวบ่มีล่มบ่มีงอเบิ่งต้นข้าวติล่ะมันมันก็สมกับที่ที่เพิ่นว่าอยู่เด้ว่าได้ผลผลิตหลายกว่ากขหกเฮาเนาะครับเนาะกขหกต้นสูงเฮาแต่ว่า ดี เอ็น เอ นี่กขหกต้นเตี้ยนี่ข้าวเหล่าแตกเอ่อเพิ่นเอิ้นว่าข้าวเหล่าแตกเนาะทางภาษาอีสานบ้านเฮานี่ข้าวเหล่าแตกซึ่งเป็นสายพันธุ์ข้าวใหม่สายพันธุ์ข้าวนี่เป็นสายพันธุ์ข้าวใหม่พี่น้องบ่แม่นเอ่อข้าวข้าวเหนียวบ่มันบ่แม่นข้าวเหนียวต้นเตี้ยเด้อถ้าข้าวเหนียวต้นเตี้ยนี่สายพันธุ์มาจากข้าวนาปลังเวลาเฮามาหุงมานึ่งมากินนี่มันแข็งมันเย็นมามันแข็งพ่อใหญ่กานต์เคยเอามาปลูกแล้วมันมันกินบ่แซ่บเว้ยเออมันแข็งตอนแรกมานี่โอ้ยพุยลังๆต้องเอาไปนึ่งใหม่เด้มันถึงจะกินได้แต่ว่ากขหกต้นเตี้ยนี่ ดี เอ็น เอ สายพันธุ์มาจากกขหกต้นสูงเข้าเวลาเข้ามันเย็นมาหรือว่ายามเฮาหุงเฮามันมันหอมมันหวานมันเหนียวมันนุ่มเหมือนกขหกเฮานี่แหละนะครับเนาะเหมือนกันเลยบางคนก็ว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดบ่ก็บ่แม่นเด้พี่น้องน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดก็บ่แม่นนะครับเนาะอันนี้มันเป็นกขหกต้นต้นเตี้ยเพิ่นเอิ้นว่ากขหกต้นเตี้ยหรือว่าข้าวเหล่าแตกคั่นละพี่น้องที่เอิ้นว่าข้าวเหล่าแตกฉายามันเป็นเพราะหยังเพราะว่าเฮาปลูกไร่หนึ่งปกติไร่หนึ่งนี่เฮาจะได้อยู่ถ้ากขหกต้นสูงจะได้เจ็ดร้อย แปดร้อยโลถ้างามๆเด้ถ้างามๆนี่ เจ็ดแปดร้อยโลแต่แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดได้ก็ประมาณห้าร้อย หกร้อยโลนี่ล่ะแต่พอหันมาปลูกกขหกต้นเตี้ยสายพันธุ์ ดี เอ็น เอ เนี่ยข้าวเหล่าแตกนี่ไร่หนึ่งปรากฏไว้ได้ตันสองบ่เด้อ่าถ้าเขางามๆนี่นี่นี่ก็ถือว่าเขางามแล้วล่ะเนี่ยเขาพยาการนี่ก็ถือว่าเขางามแล้วงามบ่งามก็เบิ่งที่ใบมันพี่น้องเขาถ้าเขางามนี่จะเบิ่งที่ใบมันใบมันใหญ่ใบมันโตใบมันใหญ่มันสูงบ่บ่แม่นว่าสูงมันมันสูงตามสายพันธุ์มันเด้บ่แม่นว่าสูงแบบไอ้บ่แม่นว่าสูงแบบไอ้หยังอะสูงแบบเข้ากขหกบ่แม่นมันสูงมันมันสูงกว่า <coughs> มันก็คือมันสมบูรณ์หั่นล่ะนะครับเนาะมันสมบูรณ์เบิ่งติล่ะเข้าใบมันสมบูรณ์แล้วก็การที่ให้ใบมันสมบูรณ์แบบนี้ก็คือปุ๋ยอ่าใส่ให้มันต่อเนื่องพี่น้องใส่ให้มันต่อเนื่องให้มันกินปุ๋ยได้เต็มที่ของมันเลยให้มันกินปุ๋ยได้เต็มที่ของมันเลยมันก็จะออกมาโอ้ยงามล่ะพยาการว่างามเด้นี่พยาการว่างาม <coughs> งามก็ถือว่าพอใจอยู่พืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะข้าวปีนี้นะครับนะก็ถือว่าพอใจอยู่เบิ่งติล่ะเบิ่ง ตอนนี้ข้าวเจ้าดอนี่มันถอกไปแล้วกำลังถอกนี่นี่นี่มาเบิ่งนี่ข้าวเจ้าดอหน้าไก่เคียงนี่นี่ข้าวเจ้าดอเห็นปะกำลังเริ่มถอกกำลังเริ่มออกมาออกร่วง แต่ว่าข้าวกขหกต้นเตี้ยนี่มันก็เหมือนกับข้าวกขหกเฮา มันก็เหมือนข้าวกขหกต้นสูงเฮานี่ล่ะ กำลังพี่น้องกขหกต้นต้นเตี้ยนี่ก็กำลังกลมกำลังม่านคือกัน อ่ากำลังกลมกำลังม่าน นี่พ่อใหญ่กานต์พื้นที่สามไร่นี่ ก็ได้สามตันพี่น้อง เนี่ยสามตันสามตันไปหน่อยๆแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ ตีไว้ประมาณสามตันก็พอ เนี่ยตีไว้สามตันก็พอเบิ่งกอมันนี่นี่มันกำลังท้องพี่น้องนี่กำลังท้องเห็นบ่ เออนี่นี่นี่กำลังท้องนี่เห็นบ่ ท้องนี่เห็นบ่ท้อง อ่าท้องอึ้งปึงนี่ท้องอึ้งปึงสำงูสำงูกินกบกินเขียดนี่แล้วท้องอึ้งปึงอยู่เนาะครับเนาะ เออสมบูรณ์บ่ เออกอมันก็ใหญ่เด้กอมัน กอเข้ากอหยังก็ใหญ่ นี่กอเข้ากอหยังก็ใหญ่ นี่กอของหกต้นเตี้ยถ้า ใครสนใจก็ ฟ้าวสั่งจองมาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันมันจะเต็มโควต้าพ่อใหญ่กานต์แล้ว ถ้าใครสนใจนี่ฟ้าวสั่งจองมา การสั่งจองก็คือโอนเงินมัดจำมาครึ่งหนึง นะครับเนาะ โอนเงินมัดจำมาครึ่งหนึงพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้ลงบุ๊กไว้ อ่าลงรายการไว้ เสร็จแล้วถ้าเข้านาเข้านาปลาแล้วเก็บเกี่ยวแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็จะไปตาก ตากให้มันแห้งสนิทแต่ว่าเข้าแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะแจ้งก่อนเนอะเพราะพอตอนเกี่ยวนี่พ่อใหญ่กานต์จะเกี่ยวให้มันสุกงอมเด้ ให้มันสุกจนเหลืองเบิดสุเม็ดพุ่นเด้ เออถึงจะเก็บเกี่ยวเนาะครับเนาะเพราะว่าถ้าสุกกล้วยนี่ บางทีบางที่เข้ามันแก่บ่เต็มทีเวลาเฮาไปหว่านนี่ตามันบ่แตกตามันตาย เออมันเข้ามันบ่ค่อยเกิดเพราะฉะนั้นต้องให้มันเหลืองให้เบิดเลยเหลืองสุกเหลืองอลามเลยเหลืองสุกเต็มทีเลย ถึงจะเก็บเกี่ยวพอเก็บเกี่ยวแล้วพ่อใหญ่กานต์ก็จะไปตาก ตากนี่อย่างน้อยก็สองแดดนะครับเนาะถ้าแดดแก่กากากาก็สองแดดให้มันแห้งสนิทอ่ะ อ่าความชื้นเอ่อบ่เกินยี่คือคือเอ่อให้มันได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ สิบบ่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเป็นข้าวแห้งนะครับเนาะ <coughs> ความชื้นมันเสร็จแล้วก็ อ่าพอตากเสร็จเรียบร้อยก็จะแพ็คใส่กระสอบมาไว้นะครับนะก็จะไปเข้าเครื่อง ในส่วนของโรงสี อ่าโรงสีณที่นี่ก็คือโรงสีคัดกรองคัดกรองเมล็ดพี่น้อง อ่าเอาพวกหยักใหญ่เอาพวกเม็ดหญ้าเอาพวกไอ้ อันนี้ออกซะก่อนอ่าไปคัดเข้าซะก่อน อ่าคัดเข้าเสร็จเรียบร้อยถึงจะแพ็คลงกระสอบปุ๋ยเพื่อที่จะนำส่งให้กับ เอฟ ซี ที่ต้องการเนาะครับเนาะที่สั่งจองมาก็สั่งจองมาเรื่อยๆอยู่พี่น้องแต่ว่าบางคนก็คอมเมนต์มาซื่อๆว่าอยากได้สนใจแต่ว่าบ่ได้วางมัดจำมาเนาะครับเนาะ อ่าถ้าบอกวางมัดจำมามันก็มันก็ถือว่าพ่อใหญ่กานต์แกตีเป็นท้ายสุดไว้ซะก่อนนะนะเพราะว่าถ้าคนที่มัดจำมาก็ พ่อใหญ่กานต์ก็จะไล่ส่งซุมนี้ซะก่อนพี่น้อง และอีกอย่างหนึ่งก็ ถ้ามันครบออเดอร์พ่อใหญ่กานต์แล้วพ่อใหญ่กานต์ก็ต้องตัดโควต้าไปให้กับทางโรงสีเพราะว่าโรงสีเพิ่นซื้อแล้วก็เอาไป อ่าซื้อเพิ่นเอาไปขายเนาะครับเนาะจะไปซื้อกับโรงสีก็ได้พี่น้องเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะบอกพิกัดให้นะครับเนาะแต่ว่าโรงสีนี่เพิ่นขายกระสอบหนึ่งยี่สิบกิโลยี่สิบกิโลใน สองพัน กว่าบาทเพิ่นเด้ อ่า สองพัน กว่าบาทเนาะครับเนาะ อ่า สองพัน กว่าบาทยี่สิบกิโลเนี่ย สองพัน กว่าบาทเพิ่นเด้ แต่พ่อใหญ่กานต์ขายเจ็ดร้อย เออขายกระสอบละเจ็ดร้อย แต่ว่าของเพิ่นนี่ สองพัน กว่าบาท สองพันสองร้อย ถึง สองพันสามร้อย พี่น้อง เออรวมค่าส่งหรือว่าบ่รวมบ่ฮู้ล่ะ และนอกเหนือจากนั้นเพิ่นก็จะเอาไปสี เอาไปสีคือกันเอาไปสีเข้าเอาเอาไปสีขายนั่นแหละ นะครับเนาะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นจะซื้อไปเป็นพันธุ์เมล็ดพันธุ์ อ่าร้านค้าเอ่อศูนย์ศูนย์ข้าวชุมชนเพิ่นก็มาสั่งข้าวพ่อใหญ่กานต์คือกันข้าวกขหกต้นเตี้ยเพื่อที่จะเอาไปขยายนะ เออแต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็จะ อ่าล็อกไว้ที่เป้าหมายไว้ก็คือล็อกไว้ให้กับ เอฟ ซี พ่อใหญ่กานต์ไปนำเพราะว่าอยากให้ อ่าสนับสนุนอยากให้ปลูกข้าวสายพันธุ์นี้เนาะครับเนาะเพราะว่ามันมันมันเป็นกขหกต้นเตี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็บ่มาล่มมันขจัดปัญหาความยุ่งเหยิงในใจเฮาในหัวอกหัวใจเฮาได้หลายน่ะแน่ถ้าเข้างามมามาเบิ่งมาเบิ่งนี่เปรียบเทียบกันอันนี้เขากขหกต้นเตี้ยเด้อนี่เห็นบ่ครึ่งขาพ่อใหญ่กานต์นี่เบิ่งเด้อนั่นน่ะนี่ ถ้าลงไหหน้าแล้วก็ประมาณนี่ๆๆลงไหหน้าแล้วเนี่ย เออยังบ่ฮอดเอวเด้ครึ่งขานี่พี่น้องเอาว่าง่ายๆซะเนาะครึ่งขานี่ เออขาหนึ่งถ้าหากว่ามันออกรวงมาแล้วก็จะประมาณเอวหนึ่งนี่แหละถ้ามันออกรวงมา เออ ออกรวงมาแต่ว่าออกรวงเป็นข้าวหน้าปีนะ ออกรวงพร้อมกับข้าวกขหกใหญ่เฮากับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้ามาเบิ่งข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าความสูงของมันดิล่ะเนี่ยอันนี้ข้าวไห้น้องนะครับเนาะหน้าห้วยไห้น้องเบิ่งข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่เว้ยตอนนี้ยังขนาดยังบ่ทันออกรวงนี่อกพ่อใหญ่กานต์เพิ่นนี่นี่เบิ่งดิล่ะเนี่ย อกพ่อใหญ่กานต์เพิ่นนี่ เข้าไปบ่ได้แดดท่วมหัวเนี่ยโอ้ยยังบ่ทันได้ลงไหหน้าลงไหหน้าแล้วเบิ่งดิล่ะอันนี้ระดับตาพ่อใหญ่กานต์นะเบิ่งดิล่ะ <laughs> มันสิเห็นหยังวะนี่ลงไปนี่บ่เห็นหยังเลยนี่คันแท้หน้าฟังพูนบ่เห็นเลยเนี่ยเบิ่งดิล่ะเอ้ย เห็นแต่พระพระอาทิตย์นี่แล้วเนี่ยเอ้ย เบิ่งดิล่ะพ่อใหญ่กานต์ลงนี่ เอ้ยความสูงของมันนี่พี่น้องถ้า อีกจักหน่อยนี่ แดดออกมาไอ้ไอ้ฝนมาลมหนาวมา เข้านักบ่นี่ลมเบิดนะนี่ซุมนี่เนี่ยหน้าห้วยบ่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 รอดจักปีดอก ลมเป็นแพแบบสนามบิน ลงได้เลย <laughs> เออนั่นแหละเนาะคำนองมันสูงปัญหามันคือมันสูงนี่แหละ บ่แม่นหยังดอกมันสูงแล้วมันล่มมันล่มง่าย แต่ว่าก็เข้าก็ของหกต้นเตี้ยสายพันธุ์นี่พยาการ พยาการว่ามันมันก็ดีอยู่เด้พี่น้อง เออพ่อใหญ่กานต์ว่ามันมันก็ดีอยู่เด้หนึ่งเอ่อทั้งเมล็ดพันธุ์ทั้งเออทั้งทั้งเมล็ดมัน มันได้หลายเติบอยู่ มันได้หลายเติบมันดีกว่าข้าวกขหกเฮาอยู่ อย่างที่สองก็คือการกินมันก็แซ่บมันก็นัวอยู่พี่น้อง เออการกินมันก็แซ่บก็นัวอยู่พ่อใหญ่กานต์ก็มักอยู่เนี่ยนะ เออมันคือเกาข้าวกขหกเฮาเลยเนี่ยนะ เบิ่งติละอันไอ้ที่ต่ำๆนั่นไอ้พ่อใหญ่กานต์วัน เอ่อวันรอบสองนั่นนะเออข้าวกำลังใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าซุมนี้นี่บ่ได้หว่านรอบแรกตั้งแต่พ่อใหญ่กานต์หว่านเดือนเมษาพุ่นเด้เนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสามเมษานี่ เอ้ยเบิ่งติละเนี่ยโถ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  ข้าวมันสูงมันบ่แม่นขนาดข้าวบ่ทันได้ออกรวงเด้อันนี้ถ้าข้าวออกรวงแล้วสูงท่วมหัวหมดแล้ว ข้าวก็เออข้าวอันนี้ข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าเนาะ เออแต่ว่าเพิ่นว่ามันมีอีกสายพันธุ์หนึ่ง เป็นข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าสายพันธุ์ใหม่นี่ เออบ่แม่นข้าว อาร์ เจ บ่แม่นข้าวอันนี้เด้ เออบ่แม่นข้าวหอมสยามเด้แต่ว่ามันเป็นมันเป็นข้าว เอ่อหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้ากรรมพันธุ์มาจากเอ่อ ดี เอ็น เอ มาจากหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ กำลังเว้ากับทาง กรมการข้าวอยู่พี่น้องพ่อใหญ่กานต์ว่าจะเอามาปลูกเอามาดำเนินการเพราะว่าเพิ่นประกาศออกมารับรองแล้วเอ่อห้าสายพันธุ์หมดเด้ เอ่อพ่อใหญ่กานต์ก็ว่าจะเอาเอาลองเอามาสักไร่สองไร่เอามาพอเป็นเห็ดพันธุ์อยู่ เอ่อลองปลูกซะก่อนครับอย่าไปปลูกหลาย ถ้ามันดีมากอะเอาไปดีดีนี่ไหมหน้าที่นี่ก็คือต้องกินต้องแซ่บพร้อมเด้ถ้ามันดีอ่ะ อ่ากินก็ต้องเป็นเหมือนกับข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านี่ อ่าถ้ามันดีมากพ่อใหญ่กานต์ก็จะขยายพันธุ์หน่อยนะ อ่าคลิปหน้าพ้อกันใหม่สนใจก็สั่งจองมาได้เด้อพี่น้องเด้อ ข้าวกขหกต้นเตี้ยนะครับนะ เบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์ก็ ถ้าฟังบ่ทันก็กอไปกอไปฟังใหม่ก็ได้ ศูนย์หกห้า สองเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสองสองเด้อพี่น้องเด้อเบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์ ศูนย์หกห้า สองเจ็ดหนึ่ง เก้าเจ็ดสองสองเบอร์โทรพ่อใหญ่กานต์เด้อ โทรมา คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องคลิปนี้ สวัสดีครับ มายามลียามตอน ไปยามลียามตอนซะก่อนน้ำก็เริ่มอัดเบิดแล้วล่ะ หนองสาหนองสาหน่อย โอ้ปีนี้ปลาหลาย ปีนี้ปลาสิหลาย เพราะปลาขึ้นมาจากห้วยโอ้ยปลาหลายหลายปลาสลิดโดยเฉพาะปลาสลิดซึ่งบ่เคยมีก็มี เออกับปลารดนะบ่เคยมีก็มีอ่ะ นี่ตันน้ำไว้ ตันน้ำไว้แล้ว หัวจน เอ่อไอ้คูหนองสามันทรุดลงมึงเดือน จนจนอันนี้เลยเข้าไปตัดหญ้าซุมนั้นบ่ได้เลย ตอนหัวปียังตัดหญ้าได้อยู่แต่ว่าตอนนี้ตัดบ่ได้เลยเนี่ย